ได้มีโอกาสทางช่องนะครับก็ขอความร่วมมือว่าอยากจะได้กรเพื่อถวายคำไว้อาลัยให้แก่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับก็เป็นหนึ่งในเกียรติที่ได้รับทำหน้าที่นี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ ทำงานถวายพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายก็ตอนนั้นก็คิดว่าเออเราก็คงอยากจะ สร้างกรที่ดีที่สุดเพื่อพระองค์ท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาสทางช่องนะครับก็ขอขอความร่วมมือว่าอยากจะได้กรเพื่อถวายคำไว้อาลัยให้แก่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับก็ ก็โทรมาแล้วก็เราก็รู้สึกว่าโอเคเป็นเป็นหนึ่งในเกียรติที่ได้รับทำหน้าที่นี้นะครับเป็นสิ่งที่ ที่เราสามารถที่จะ ทำงานถวายพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายได้นะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากแต่ในขณะเดียวกันมันก็ มีความคิดที่มันขัดแย้งปนปะปนกันอยู่เนาะเพราะว่า มันก็เป็นกลอนที่จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้ถึงวาระที่จะต้องแต่งกลอนนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็แต่สุดท้ายก็ ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อพระองค์ท่านนะครับ
อือหือ
ก็ก็แต่งออกมาสำเร็จลุล่วงไปแล้วครับ
อืมตอนนั้นแบบสภาพจิตตอนที่พี่เกลือโพสต์แบบสภาพจิตใจแบบอุ้ยแต่งน้ำตาอะไรมาแบบ
ก็ มีภรรยาอยู่ข้างคอย ตบบ่าแล้วก็บอกว่าแต่งแต่งต่อไปแต่งต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้ทำได้ อืม
ก็ก็ก็ ก็ตอนนั้นก็คิดว่าเออเราก็คงอยากจะ สร้างกรที่ดีที่สุดเพื่อพระองค์ท่านนะครับ
จริงๆคือนี่คือนับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ของชาวไทยนะคะพี่เกลือ
ครับก็เป็นช่วงเวลาของความโศกเศร้า
อืม
ของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องให้กำลังใจกันและกันเนาะแล้วก็จับมือกันก้าวผ่านความโศกเศร้านี้ไปให้ได้เพราะว่าเชื่อว่าถ้าพระองค์ท่านมองเราอยู่ก็คงไม่อยากเห็นพวกเราโศกเศร้าเสียใจกันนาน
อืม
ก็คงอยากให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าพัฒนาประเทศกันต่อไปนะครับ
อืมจริงๆพี่เกลือขออนุญาตถามมันใช้เวลานานไหมคะในการแต่ง
จริงๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ตอนตอนนั้นเหมือนทางช่องก็บอกว่าเอออยากได้เร็วอะไรเงี้ยแล้วก็พี่กำลังจะขึ้นเครื่อง
ค่ะ
นะครับนั่งอยู่ที่ที่ terminal แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงเครื่องจะขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ด้วยความที่กลัวว่าจะทำให้แบบเออช่วงเวลาเนี้ย ควรจะต้องมีกรถวาย
อืม อืม
ความไว้คำไว้อาลัยแก่พระองค์ท่านเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่แต่งที่ airport นั่นแหละครับ
อืมไหลลื่นเลยตอนนั้น
จริงๆเนี่ย มันมีถ้อยคำมากมายที่อยากจะใส่ลงไปในกลอนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเอาจริงถ้าจะบรรยายทั้งหมดของคุณงามความดีของพระองค์ท่านเนาะ
ไม่
แต่งทั้งชีวิตก็ไม่พอหรอกเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงทำงานมาทั้งชีวิตเลยนะครับฉะนั้นเราก็จะเลือกจุดที่พอเรานึกถึงพระองค์ท่านเรานึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรกนะครับแล้วก็ความรู้สึกของเรา
ค่ะ อืม
ที่มีต่อการจากไปของพระองค์ท่าน
อืม
แล้วก็ คำสัญญาหรือความคาดหวังของเราต่อไปในอนาคตที่จะอยู่ในกลอนบทนี้นะครับ
อืม อืมอืมทีนี้พี่เกลือมีโอกาสได้ เข้าเฝ้าหรือถวายงานบ้างไหมคะ
เคยตอนเด็กๆได้มีโอกาสเข้าเฝ้าครับแต่ว่าก็เป็นการเข้าเฝ้าแบบก็คือยืนรอรับเสด็จพระองค์ท่านนะครับไม่ได้ไม่ได้มีพระราชดำรัสอะไรมาถึงเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เด็กคนหนึ่งที่ได้เห็นพระองค์ท่าน ใกล้ๆอ่ะ
อืม
มันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการได้ ได้เห็นพระองค์ท่านผ่านจาก ทีวีบ้างจากหนังสือบ้างได้เห็นสิ่งที่พระองค์ท่านทำเนี่ยมันมันสะสมอยู่ในใจเรามานานแล้ว
อืม
ฉะนั้นการที่ได้เจอพระองค์ท่านหรือไม่เจอมันไม่เท่ากับว่าเรามีพระองค์ท่านอยู่ในใจหรือเปล่าในหัวใจของเรา
อืม
ได้มองพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างในด้านไหนบ้าง
อืม
เราได้เห็นพระองค์ท่านแล้วเราได้ใช้นำกลับมาพัฒนาตัวเองอย่างไรผมว่าสำคัญมากกว่า
อืมหนึ่งสิ่งคือเราภาพจำคนไทย พระองค์ท่านทรงงานหนักมากค่ะพี่เกลืออืม
ใช่ใช่ใช่ ก็ทรงงาน แบบไม่มีเกษียณนะ
ค่ะ
ลองนึกถึงถ้าเป็นเราอะเราทำงานเราก็คงคิดว่าปลายทางชีวิตเราอยากเกษียณเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบหยุดพักผ่อนอยากจะใช้อะไรเพื่อตัวเองบ้างแต่ว่า
อืม
สิ่งที่พระองค์ท่านทำก็คือทำตลอดทั้ง ชีวิต
อืม
เหมือนพระสวามีก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นสองท่านเป็นบุคคลที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อคนอื่นจนวาระสุดท้ายนะครับ
อืมอืมอย่างพระราชกรณียกิจมากมายเหลือเกินแต่หนึ่งสิ่งคือที่พระองค์ ทำให้เห็นคือผ้าไทย และก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ค่ะพี่เกลือ
การ การสร้างชุดไทยของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ย ไม่ใช่แค่อาชีพเนาะ
อืม
คือแน่นอนเป็นการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาจากที่พระองค์ท่านเล็งเห็นว่าทำยังไงให้ประชาชนคนไทยนะมีอยู่มีกินมากขึ้นพัฒนาทักษะอาชีพนี้ขึ้นมาแต่มันไม่ใช่แค่การ พัฒนาคุณภาพชีวิตแต่มันเป็นการอนุรักษ์สืบสานไปด้วย
อืม
ความปรีชาสามารถของพระองค์ท่านคือทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วการพัฒนากับการอนุรักษ์ไม่ได้อยู่ขั้วตรงข้ามกันแต่การพัฒนาที่ยั่งยืนจะต้องนำพาความอนุรักษ์นี้ไว้ด้วยความเป็นตัวตนของเราความเป็นเอกลักษณ์ของเรา
อืม อืม
ให้ไปด้วยนี่จึงจะเรียกว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืมอืม
ใช่ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมอืมหนึ่งสิ่งคือโขนพระราชทาน
ก็สืบเนื่องมาจากชุดไทยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโขนถ้าไม่มีชุดไทยถ้าไม่ดอกชุดไทยเนี่ยโขนก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้เลยเหมือนกันเพราะว่าโขนเป็นศิลปะชั้นสูงที่รวบรวมทุกศิลปะทุกแขนงของประเทศเราไว้ว่าจะเป็นดนตรีเครื่องแต่งกายนาฏศิลป์การขับร้องนะครับ ทุกอย่างเป็นองคาพยพกันหมดนะครับพระองค์ท่านไม่ได้สืบสานแค่ชุด หมายถึงเครื่องประดับด้วยทุกศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยทรงเป็น เรี่ยวแรงในการที่จะนำพาทุกคนให้หันมาสนใจและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของเราจนจนเรามีความภาคภูมิใจจนถึงทุกวันนี้เราก็ไม่ต้องบอกนะว่าทุกวันนี้การที่มีเอกลักษณ์หรือมีอัตลักษณ์ในความเป็นไทยมันสำคัญแค่ไหนมันไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจแล้วแต่มันคือเป็นเหมือนอธิปไตยของเราด้วย
ค่ะอื อืมฝากรุ่นใหม่หน่อยเพราะว่าอย่างผ้าไทยหรือโขนรุ่นใหม่จะแบบดูอย่างผ้าไทยอาจจะใส่ยากโขนก็ดูยากอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ เอาจริงๆแล้วทุกวันนี้ อ่าก็น้องๆรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งผมก็ดีใจที่รุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เริ่มมองเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมของเราได้มากขึ้นนะครับกับน้องๆหลายคนผมเห็นว่าเขาแต่งชุดไทยด้วยความภาคภูมิใจมันมีช่วงหนึ่งที่เป็นมีมที่เราจะแบบพร้อมใจกันแต่งชุดไทยไปถ่ายรูปที่วัดเพื่อบ่งบอกว่าเราคือคนไทยนั่นเป็นจุดที่มันสวยงามมากจริงๆแต่ใครก็ตามที่อาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันจะสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ไหมถ้าคุณลองเปิดใจดู วันหนึ่งที่คุณใส่ชุดไทยคุณอาจจะรู้สึกมากกว่าแค่แฟชั่นนะ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะครับ
อืมอืมอยากให้พี่เกลือฝากทิ้งท้ายหลักคำสอนนิดนึงที่พี่เกลือนำมาใช้
การที่เรามี ในหลวงและพระราชินีเป็นแบบอย่างนะครับ มัน มันมีอะไรมากมายที่เรายึดเป็นแบบอย่างได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เมื่อเรายึดเหนี่ยวในหลวงไว้เราจะรู้ถึงคุณค่าของการเสียสละ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มี สิ่งยึดเหนี่ยว ถ้าเราไม่มีในหลวงเราจะยึดตัวเองเป็นใหญ่ และเราจะไม่เห็นคุณค่าของการเสียสละต่อผู้อื่นนะครับฉะนั้นก็นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ถ้าจะมีอะไรที่ผมจะปฏิบัติตามในหลวงก็คือการปฏิบัติตนเพื่อสังคมเพื่อผู้อื่นนะครับ